เตะผ้าเด้อ
ถ่ายถ่ายได้เลยถ่ายได้เลย
มันก็นั่งลง
ทุกคนก็ลงหน้า กันหมดก็ได้ เราเพิ่งเราเพิ่งทราบ แต่หลายคนอาจจะทราบหมดหรือเปล่ายังไม่รู้แต่เราเพิ่ง พร้อม
เดินบอกบอกเลย
ก็วันนี้มีมีคอมเมนต์มีอะไรเข้ามาเนาะ ก็ บอกว่า คุณพ่อของเชฟยันเนาะที่เคยมากกอกมากกอกด้วยมานี่ล่าสุดเนาะ พ่อพ่อเพิ่งเสีย พ่อเพิ่งเสียเราก็เลย จริงๆเราก็วุ่นอะไรมากมายแต่ละวันแต่ละวันเนาะ ก็ วันนี้เราก็มา เรียกว่าแสดงความเสียใจกับเชฟยันนะที่ สูญเสียคุณพ่อ ซึ่งมันเป็น เป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่ว่าเราทุกคนต้องเจออยู่แล้ว ทุกคนต้องเจอเพียงแต่ว่ามันจะช้าจะไวแค่นั้นเอง มันก็ เกิดขึ้นแล้วก็ให้กำลังใจเชฟยัน สู้ๆนะคะแล้วก็เดินหน้าต่อไปค่ะคุณพ่อท่านก็ไปสบายเนาะพูดถึงแล้วก็ เราทุกคนที่นี่ทำงานกันวุ่นวายมากๆแต่ว่าเราเรา ไม่ได้มีจังหวะวันนี้ทำงานเสร็จพอดีแล้วก็เลย แจ้งให้ทุกคนทราบแสดงความเสียใจกับเชฟยันด้วยนะคะ
ก็อยากจะ
ที่คุณพ่อเสีย
นะเป็นตัวแทนยูทูบเบอร์ทุกช่องนะครับที่อยู่ บ้านกกอก ก็ YouTube ที่อยู่รอบนอก ที่อาจจะไม่ได้มีโอกาสนะเดินทางไป ร่วมงานนะครับการจากไปนะครับยังมีวันกลับ ของ พ่อของเชฟยันนะครับซึ่งเคยเดินทางมาให้กำลังใจลุงกับป้าอยู่ที่บ้านกกอกนะ วันนี้ลุงกับป้าก็ขอเป็นตัวแทนนะครับ ขอแสดงความเสียใจนะครับอย่างสุดซึ้ง นะครับผ่าน YouTube ทุกช่องนะครับที่อยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ ที่ไม่ได้มานะครับเราก็เป็นกำลังใจให้กับ เครือข่ายมาแล้วนะครับทุกๆช่องนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับคำนึงถึงนะครับการอยู่รวมกันนะครับเป็น คนที่ทำดีเพื่อสังคมนะครับวันนี้เราก็ได้ รับ รับข่าวนะครับลุงก็ไม่ค่อยได้ดูโทรศัพท์จริงๆเพิ่งได้ยินข่าว
สองสามวันนี้เราจะวุ่นวายแบบ
ก็ ต้องขออภัยมาที่นี้ด้วยที่เราไม่ได้พา YouTube เดินทางไปร่วมงานนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับเชฟยันนะครับ มีใครจะฝากถึงเชฟยันไหมครับบอกผ่านสื่อเลย
ผ่าน ก็ผ่าน
ผ่านเสียงมาเลยครับผ่านมาเลย
ก็ได้
ทีละคนก็ได้ครับทีละคนก็ได้
ก็เดี๋ยวให้
บอกช่องตัวเองด้วย
ครับภูผาชัยชาแนลชัยชัยชาแนลและถุงทองจอมซ่า นะครับก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ขึ้นปกคลิปก็ได้ จะได้ไม่ต้องสูญเสียสูญเสียกันมันฟังไม่รู้เรื่องเดี๋ยวเราขึ้นปกคลิปแล้วก็ แล้วก็ปักหมุดไปก็ได้
ก็ ถ้าตรงนี้นะครับมันผ่านไปได้ดีนะก็อยากให้เชฟยันนะมาที่นี่อีกนะครับเราก็ยินดีต้อนรับนะครับ
ปาเธออยู่นั่น ตาย
นะครับ ก็พอดีได้ยินข่าวนะครับคุณพ่อเอ่อเชฟยันได้สูญเสียคุณพ่อไป นะครับ ครั้งนี้นะครับก็ ผมภูผาชัยชาแนลชัยชัยชาแนลและถุงทองจอมซ่าก็ขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะครับก็ ให้เชฟยันนะครับได้ต่อสู้นะครับยืนหยัด ต่อไปนะครับ แล้วก็ เรื่องร้ายๆก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีๆนะครับก็แสดงมาณที่นี้
ไปเรื่อย
นะครับผม
ๆไม่ไม่ฟ้ามันเริ่มมันควร
นะครับ
ป้าเราไม่รู้หรอกเนี่ยลงเม็ดแล้วด้วย
ก็เป็นบรรยากาศ เอฟ ซี ยามค่ำคืน นะครับที่ เราจะ ทำงานวันนี้นะครับก็ เสร็จแล้วตามที่ เอฟ ซี เห็นในคลิปเลย นะครับตามที่ เอฟ ซี เห็นในคลิปมันหมดทั้งหมดวันนี้ว่าเราทำอะไรกันบ้าง นะทำอะไรกันบ้างเป็นเป็นขั้นเป็นตอนยังไง นะ เอฟ ซี ก็ติดตามดูรายละเอียดในคลิปนะครับท่านไหนที่เข้ามาแล้วดูไม่ทันเลยว่าขั้นต้นเป็นยังไงก็ย้อนกลับไปดูในคลิปได้ นะแต่ตอนนี้นะครับเริ่มมีน้ำฝนเปาะแปะเปาะแปะลงมานะ เอฟ ซี นะครับเริ่มเปาะแปะลงมาแล้ว นะครับ คืองานนี้ยังไงก็เจอแน่นอนฝนตก นะครับจะดีครับนู่นน่ะฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บๆเลย เอฟ ซี นู่นน่ะเห็นไหมครับ นะ นะครับ
ตรงนั้นเป็นบ้านหลังใหญ่ใหญ่มาก
ใช่ครับ
อยู่ได้เป็น
จริง
สิบยี่สิบคนน่ะ
ใช่หลังใหญ่มาก ครับน้ำท่าก็สมบูรณ์
วันกับป้าไทยบ้านไป ไปบอกกล่าวเจ้าของนั่นแหละป้าก็อยู่ติดกันนี้บ้านของน้องสาวเขาไปทำงาน อยู่บ้านสาวเขาเป็นบ้านยายกัน พี่ละวันอยู่ป้าบ้านของคุณผู้ชายอยู่นะ ก็ห่วงเลย
นะก็เป็นบรรยากาศประมาณนี้นะ เอฟ ซี นะ นะครับ
มาทำมันก็ถุงเลยมันก็ไม่เรียบร้อยไง ก็จะมาถอนมันตรงนี้นี่อาจจะได้มาถอน
ถอนเลยถอนมันบ่ลุงโอ้มีว่าเดี๋ยวถอน
ค่อยมาถอนมันตรงนี้แล้วก็
รถห้าก็ไม่ค่าแล้วมั้ง
ถอนมันแล้วปรับพื้นที่ ก็จะเอารถไถ
นะครับก็เสร็จแล้วนะ เอฟ ซี นะ ครับหลังจากนั้นเราก็จะเดิน มาที่ บ้านนะครับมาที่บ้านเนาะ นะครับเพราะว่ามัน เป็นหลังเป็นที่พักเป็นอะไรทุกอย่างสบายกายยาและกายใจ นะครับสมบูรณ์พูนผล นะครับเราก็ ถึงแล้วครับนะ ก็เริ่มแล้วนะครับเปาะแปะเปาะแปะนะครับกระเทาะหน้าแบ้นเลยนะครับ มาถึงแล้วนะ เอฟ ซี
ถ้าได้กันศาสตร์ไปเนี่ยพี่นะ
ใช่ครับ
ถ้าพี่ทำไปสังกะสีเก่าแล้วตีอะไรก็ได้
ได้ครับสังสีเก่าก็ได้คือ
เก่าแปะข้างบนอ่ะ
ครับต้องซื้อตะปูมาถุงหนึ่ง
ไอ้ไอ้
ตอกแปะข้างบนแล้วก็
ไอ้ผ้าสแลมสีดำไม่ได้มาใช่ไหมเนี่ย
ก็ได้ไหม
ไม่ได้เอามาครับ
จะได้แบบมีการสาดอะไรได้ไง
ครับ
โอ้ กูกระเบื้องแล้วเว้ย
เอาเพื่อนรายการจาก Mayday Story
โอ้ยยังได้ไหนมานี่อืมยังไม่แก่
โอ้
เดี๋ยวต้องใส่มือเนาะ
นะครับ
นี่นะคะลุงมาตรวจงานเรียบร้อยแล้ว
เงี้ยคือเนาะ
โอ้
เป็นยังไง
กระเบื้องนะครับ เสร็จแล้ว เอฟ ซี
ยังไม่เสร็จ
นี่อ๋อยังไม่เสร็จแต่ว่าปูเริ่มปูแล้ว
เพื่อ เพื่อเราจะเข้าไป
อ๋อไปแบบ
อืมไปขี้นะฮะก็
ฉุกเฉินนะฮะ
อืม
อ๋อเผื่อไว้ไปขี่
เออเผื่อ
ครับ ต้องโค้งไว้ก่อนเผื่อพื้นที่ทางเดิน
ว่าเจ้าจะเข้า
โอ้โหเนี่ยบางผมติดฟ้าเลย
โอเค
พี่ถอยหลังไปไหนหลังส้นฟ้า
ครับ
แต่ว่าหัวหน้า
ฮะ
เอ้า
คือรุนแรงแต่
ยังมาดิ
โอ้ ตกใจนะฮะ
มืออื่นนะ
ครับ
มันบอก
เดี๋ยวเถอะที่บล็อกมันจะใส่เนี่ย
อ๋อกั้นตรงนี้
กั้นตรงนี้
แค่ล็อกเดียว
กั้นห้องนี้เป็นห้อง
เอาไปใส่ก่อนเท่า
ถ้าถ้าจะเอาบล็อกลงเอาแบบอะไรมาแบบไม่ใช่
นี่นะลุง
อืม
บล็อกก็ได้นะกัน
ก็ กั้นตรงนี้นะฮะให้เป็นห้องเนาะ
ก่อมัน ก่อกั้นกั้นมาตรงนี้ทำห้องนี้เป็นห้องเหมือนบ้าน
ไม่ต้องทึบนะลุงเอาแบบกั้นไปครึ่งแล้วก็เอาเอาแบบเป็นตะข่ายก็ได้มันโล่งๆ
หัวหน้า มืออื่นน่ะผมสิปูพวกแผ่นที่มันอ่ามันเต็มสะก้อนแล้วก็พวกเศษมันน่ะผมสิวัดเราไปตัดอยู่บ้านเขียวก็ได้
ที่หลัง
อ่า
อืม
ตัดอยู่บ้านเขียว
เป็นบ้านเขียวนะ
แม่นครับบ้านเขียว
เขาชื่อบ้านเขียวเด้
เอามา
นะก็ประมาณนี้ครับ เอฟ ซี ก็ขออนุญาตจบคลิปเป็นตัวนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังแรงใจนะครับเป็นกำลังแรงใจช่วยไปชมคลิปให้ด้วยนะครับนะช่องภูผาชัยชาแนลชัยชัยชาแนลและถุงทองจอมซ่าขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เป็น เอฟ ซี เราแหละ
นะก่อนท้ายนี้นะครับก่อนท้ายนี้ก็ ขอแสดงความเสียใจกับเชฟยันด้วยนะครับที่สูญเสียคุณพ่อไป นะครับนะก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผม นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ